สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการสันติ Freestyle ครับ รายการที่ท่านผู้ชมได้ชมมาตลอด ได้เห็นการ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงคือความจริงของชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นวันนี้เราจึงขอต้อนรับพิธีกรใหม่ ที่เปลี่ยนแปลงชื่อว่าคุณแอม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอา
ครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อด้วย
ฝากไม่ได้ฝากเนื้ออย่างเดียวค่ะ ฝากทั้งเนื้อและตัว หัวใจก็ฝากนะคะคุณอา
ฝากไว้กับใคร นี่ไม่ใช่แมวนะ นี่เสือนะ
โอ้โห หนูกำลังเล่นกับเสือใช่ไหมคะ
เล่นกับไฟนะครับ ก็เป็นเรื่องที่คุยกันสนุกๆนะครับ เพราะรายการนี้เป็นรายการไม่ซีเรียส
ค่ะ
ไม่เครียด
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าอยากให้เช้าวันเสาร์ของทุกเสาร์เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยตื่นมาด้วยความสุข แล้วก็จะได้เห็นความงามของ ชีวิตประจำวันที่มีอะไรที่น่าสวยๆงามๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
และรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ขอเรียนว่าเป็นรายการที่พูดดอกใช้ภาษาอังกฤษหน่อยนะครับว่า positive แง่บวก จะไม่มีแง่ลบ จะไปด่าไปว่าใคร ไปใส่ร้ายใคร ไปทำลายใครเราจะไม่ทำ เป็นรายการสร้างสรรค์ทั้งสิ้นครับ สร้างสรรค์คนดีๆในวงการทุกวงการที่ผมรู้จัก
อืม
เพราะว่าผมอยู่ในวงการนี้มา วงการสื่อมวลชนนะครับมากกว่า 55 ปี
คุณอาคะตั้งแต่หนูเกิดมาหนูก็ได้ยินชื่อเสียงของคุณอา
โอเคครับ
จริงๆนะคะ เป็นที่ยอมรับ
ชื่อเสียงหรือชื่อเสีย
ชื่อเสียงค่ะมีงองูด้วยค่ะ
เอาพูดชัดๆนะ
ชื่อเสียง
ชื่อเสียงนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ชื่อเสียนะครับ
ใช่ค่ะชื่อเสียงชื่อเสียงของคุณอาในวงการนี่ไม่ใช่เพียงแค่การชิม
อ๋อครับ
อาหารเท่านั้นแต่มีชื่อเสียงทางด้านกูรูต่างๆมากมายเลยล่ะค่ะ
ครับผม แต่ว่าคนเก่งกับผมยังมีครับท่านผู้ชมครับ
อ่ะค่ะ
ผมไม่ใช่กูรูที่รู้ไปสักอย่าง
ค่ะ
อย่างเรื่องความงามนี่จะมีกูรูที่แท้จริงที่เก่งจริงๆครับ
แน่นอน คุณอาขาหนูขอพูดชื่อคนนี้ใครก็บอกว่าพี่หนุ่ม พี่หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาได้ฉายาของหนุ่มวงการนางงามเขาบอกว่าพี่หนุ่มนะคะเขามีชื่อจริงว่าประเสริฐเจิมจุติธรรมค่ะ
ครับ
วันนี้พี่หนุ่มนะคะเขาบอกว่าเขาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับความเชี่ยวชาญว่าจะเลือกนางงามแบบไหนจะเลือกนางงามที่มีคุณสมบัติอย่างไรเพื่อที่จะครองตำแหน่ง
ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่า รายการของเราเนี่ยอยากจะเสริมสร้าง ท่านผู้ชมทั้งหลายซึ่งสามารถจะเป็นนางงามได้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เราได้คุยกับคนที่มีประสบการณ์ในวงการนางงามมามากกว่า 30 ปี แล้วก็สมญานามของเขาเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันว่าคุณหนุ่มนางงาม
ใช่ค่ะ
ฟังแล้วงงๆหนุ่มจะเป็นนางงามไง
พี่หนุ่มจะเป็นนางงามได้อย่างไร
แต่ว่าเดี๋ยวครับสักครู่เดียวท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าหนุ่มนางงามเนี่ยเป็นผู้มีเอกทัตตะนะครับในเรื่องความงามความสวยอย่างไร และไม่ใช่ผมยอมรับนะครับ ทุกวงการนางงาม ทั้งในประเทศและนอกประเทศยอมรับคุณหนุ่มนางงามครับอีกสักครู่เดียวครับ
เดี๋ยวมารอชมกันนะคะ